เองก็ลูกไม่ตอบมาที ตายซะแล้ว ตาย กูขอโทษกูจะตายเพราะกูนี่แหละ
แค่
เอ้ยต่อเหมือนกันพี่เอาแล้วถูกไหมเล่า
ถูก
อุ้ย
ตีลูกเดียวกันเลยอ่ะ
กูจะมาทำไมที่นี่
ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรเนี่ย
เออ
ปกติดีกว่า
พี่เป็นมึงจะจับได้เพราะมึงนี่แหละ เดี๋ยวไอ้น้องเองคุยกับพี่มันไปอยู่ใต้มั้ง
มันคงโดนผู้หญิงยิงแหละพี่
รู้ดีไหมมึง ไม่รู้ดีได้ไงเขาโดนผู้หญิงจริงอะไรมึง
นั่นมันรู้มั่วมึงไม่ต้องพูดนะ มารักเด็กโอ้โห ไอ้คนรักเด็กนี่มันเฮี้ยจริงๆเว้ย
โอ้โห พอถึงกูละเปลี่ยนเลย
ต่อที่ว่า กำลังร้อนเลยว่ะไอ้น้องเอ้ยด้วยความที่นี่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกันมึงมาร้องเพลงอะไร
แม่เจ้าภาพขอ แม่เจ้าภาพขอ
คุณย่าเขากลับไปแล้ว
ใคร
ว่าเรากลับบ้านกันเถอะ
เฮ้ยจะรีบไปไหน
มันเที่ยงคืนกว่าแล้วนะไปเถอะ
เที่ยงคืนอะไร
ไป
เพิ่งเที่ยงวันเอง
เที่ยงวันอะไรเราเที่ยงคืนกว่าแล้วไปกลับบ้าน
รู้เดี๋ยว
เอามา
ตาคนนู้น
เสร็จเลยไปทั้งพวก
ตาคนนี้แต่งตัวน่าเชื่อถือ เดี๋ยวเข้าไปถามตาคนนี้ก่อนค่อยกลับเลยคนสุดท้าย
มึงเป็นอะไรเนี่ยถ้าเหนื่อยเอ้ยไม่ถ้าเหนื่อยก็อยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไป
เฮ้ย
เอามากองอำนวยการรับสมัครทหารมานี่ใครอยากเป็นทหารมา
กูไปคุย
เฮ้ย จะไปคุยเอง งั้นมึงเข้าไปนะคำถามแรกถามเลย
ว่า
รู้จักแม่ทัพมนดาป่ะ ใช่ไหม
เข้าใจแล้วนั่งพักหน้าเหนื่อยนะเนี่ยเหนื่อย
ใครเหนื่อยไม่มี
จุดใต้ตำต่อหายมายืนแอนพุงรอรับมีดอยู่นี่
อ้าว
อ้าว
ปะโถนึกว่าใคร เห็นข้างหลังไม่ขับคายขับคายเห็นก็น่าจำได้เลย
ครับผม
เต่าใช่ไหม
ถูกต้องเลย
เออฉันจำนายได้นะ
ผมก็จำคุณได้
เฮ้ยเราชื่ออะไร
ท่านเลวัต
มันลงมาเลวัดอะไร
ใช่ผมจำได้นะ
นี่จำไม่ได้แล้วเนี่ย
จำได้สิ
ฉันน่ะจำนายได้
ผมชื่ออะไร
ชื่อเต่าใช่ไหมเล่า
ใช่
เออก็คนใช้บ้าขุนตาลน่ะ
ผมก็จำคุณได้
แล้วใครล่ะ
คุณเลวัต
มันเลวงเลวัดไหนเนี่ย
คือเลวัตไปก่อน
ไม่เอานี่จำกันไม่ได้นี่นะ
เปลี่ยนชื่อก่อนนะเปลี่ยนชื่อก่อน
ไม่เอาเลวงเลวัดอะไรไม่ใช่แล้ว
ใช่
คุยไม่รู้เรื่องเฮ้ยไอ้นุ่ม
นั่นไง
ไปเรียกมันมาทำไม
มา
ไปเรียกมันมาทำไม
เอาก็เรียกกูอยู่ดีนะไอ้เต่า
คุยไม่รู้เรื่องเว้ย
ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีน้อง คุยกับมันไม่รู้เรื่องสักคำ
มันพูดจามันอย่าไปคุยกับมันเลยพี่คุยกับผมดีกว่า
เฮ้ยไอ้น้องแม่เห็นหน่วยก้านดีเว้ยเฮ้ยเนี่ยกองอำนวยการรับสมัครทหารพี่นะมารับสมัครทหารว่าแต่เองเถอะสนใจอยากจะเป็นทหารไหมวะ
เมื่อก่อน ผมก็ เคยคิดอยากจะเป็นทหารอยู่
อืม
และเพื่อนผมเนี่ย ก็บอกว่าจะสมัครทหารเหมือนกัน
อืม
แต่ว่ามันผ่านไปหลายปีแล้วพี่พอดีว่า ชีวิตผมเนี่ยมันเจอแต่เรื่องร้ายๆก็เลยลืมเรื่องทหารไปเลย
อืม
ไหนๆวันนี้นะก็วนมาเจอทหารอีกครั้งหนึ่งถ้างั้นผมถามพี่เลยแล้วกัน ว่าการเป็นทหารเนี่ย มันยากไหมครับพี่
เฮ้ย ไอการเป็นทหารเนี่ยมันไม่ยากและมันก็ไม่ง่ายเดี๋ยวพี่จะเล่าประวัติย่อๆให้เองฟังแล้วกัน
ครับพี่
อ่ะประวัติของพี่เอง
วางไหม วางใช่ไหมล่ะ
ว่างสิวะ
จะได้ไปขวาดศาลารอ
อะไรของมึงวะ
อะไรแล้ว
ประวัติของกู นี่จะเล่าให้ฟังสมัยก่อนเนี่ยนะพี่ก็เป็นเด็กวัยรุ่นธรรมดามันเองเลยเว้ยอยู่ตามมันนอกก็เดินเตะฝุ่นวันๆเนี่ยไม่มีอะไรทำหรอก ก็มันมีอยู่วันหนึ่งเว้ยสายตาของพี่เนี่ยไปเจอกองอำนวยการรับสมัครทหาร
เล่าให้มันฟังทำไม
พี่เนี่ยไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะน้องพี่เดินตรงดิ่งเข้าไปเลยเองเชื่อไหมพี่เนี่ยไปรับสมัครทหาร พอไปรับสมัครทหารนะเองเชื่อไหมเว้ยเฮ้ยโชคชะตามันเปลี่ยนนะวันนั้นจนวันนี้พี่กินตำแหน่งเป็นถึงแม
เอ้
่
ยเธอบอกชื่ออื่นได้ไหมชื่อเธอไม่ปลอดภัยมันอันตรายอย่างแรง
พี่เนี่ย
ชื่อเธอสงวนไว้ก่อนได้ไหมอย่าบอกชื่อมันไปไม่งั้นนอนตายจากแหง ถ้ามันเดินเข้ามาคุยมาทักก็บอกไม่อยากรู้จักแล้วไล่มันไปไกลๆที่กูเคยเจอมันขังก่อนกูเกือบลงไปนอนเลยต้องหนี
นั่นน่ะ
กูวิ่งหนีทั่วอำเภอเพราะชื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม ศพหนึ่งก็มึงไงศพสองไม่ใช่ใครก็มีแต่กูเท่านั้น มึงเชื่อกูแค่คนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวมึงเหี่ยวเหนียวแน่นอนบอกชื่ออื่นไปก่อนไม่งั้นมึงตายแน่นอนมึงเชื่อกูได้เลยเดี๋ยวได้วิ่งหนีทั่วอำเภอ
โอ้ เดี๋ยว โอ้แม่ อย่าไปตอบให้มัน อะไรของมึงเนี่ยฮะ
กรีดจะเป็นคอนเสิร์ตไปซะแล้ว
เออ นี่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกันมึงมาร้องเพลงอะไร ฮะ
เขาคุยกันอยู่เนี่ยไอ้เต่า
แม่เจ้าภาพขอ
คุณย่าเขากลับไปแล้ว
เออ
เขาฝากลูกหลานเขาไว้
มึงก็ไปร้องฉากอื่นเนี่ยฉากนี้สำคัญอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
นั่งเฉยๆไม่ต้องร้อง อย่าไปฟังมันเลยน้อง
พี่เล่าต่อเลยผมกำลังสนุกเลยเนี่ยพี่
พี่เล่าให้ฟัง
ขัดอะไรไว้เต่าอยู่ใช่ไหมเนี่ย
พี่ไปสมัครทหารใช่ไหม
ครับพี่
วันนั้นเป็นวันแรกเริ่มแรกในชีวิตการเป็นทหารของพี่พี่ก็ไปสมัครทหารเนี่ยน้องพี่ก็มันซ้อมฝีมือเพลงดาบเพลงทวนไปซ้อมจากวันเป็นเดือนเดือนเลื่อนไปเป็นปีจากปีพี่กินตำแหน่งเป็นถึงแม
ไม่หยุดอีก เอ้ยถามชื่อมึง
่
อย่าเสือกทะลึ่งไปบอกมันมันจะแทงจะฟันถ้าหากว่ามันเจอมึง มันตามมาพ พน้ำมึงคือศพที่หนึ่ง อาเสร็จจากฆ่ามึง มันถึงจะมาฆ่ากูตายซะหายเหลือรอดตายซะหายเหลือรอดหนีไม่ตลอดมันตามฆ่าอยู่ตายซะตายทั้งมึงทั้งกูตายซะตายทั้งมึงทั้งกู แต่ถ้ามันไม่รู้ ก็รอดทั้งกูทั้งมึง
โอ้เดี๋ยว
ไปกรี๊ดให้มันก็ร้องใหญ่เลยนะ
ร้องไม่ว่ามีท่าเต้นด้วย ฮะไม่ใช่เรื่องของมึงไหมเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกันเนี่ย
ไอ้เต่าอะไรของมึงเนี่ย
แล้วมีงัดหน้างัดหลังเป็นไง
นิ้วไม่ว่างชี้
มันใช่เรื่องไหมล่ะ ไอ้นี่นี่ เดี๋ยวนี้พักนี้ขยันมึงนั่งเฉยๆเลย ไม่ต้องร้องด้วย
อย่าให้กูได้ยินอีกนะไอ้เต่ามึงนะ พี่เล่าต่อเลยพี่
แล้วพี่เล่าถึงไหนแล้วล่ะ
ถึงเนี่ยพี่บางซ้าย
กูหมดเพลงแล้วนะ
มึงก็ไม่ต้องร้อง พี่จะเล่าให้ฟังเลยเอาแบบรวบรัดเลยย่อๆเลยประวัติของพี่อ่ะ
นะพี่จะได้จบไง
พี่นะไปสมัครทหารใช่ไหมมันมีอยู่วันหนึ่งไอ้น้อง กองทัพมันมาข้าศึกโจมตีแผ่นดินนะไอ้แม่ทัพคนเก่าเนี่ยไปศึกไม่ได้
ครับ
พี่เนี่ยขันอาสาเป็นแม่ทัพเลยไอ้น้องเองเชื่อไหมวันนั้นเนี่ยโชคดี
โชคดีที่ศาลาว่างพอดีเนี่ย
โชคดีที่พี่ไปรับศึกแล้วพี่ได้รับชัยชนะกลับมาเว้ยน้อง
ครับ
พระองค์ท่านเห็นก็ถูกใจแต่งตั้งให้พี่กินตำแหน่งเป็นถึงออกหลวงราชจตุรงค์ลานเว้ยไอ้น้อง
โชคดี ไม่ตายแล้วนี่เพื่อนข้า แม่ทัพมนตราตัวข้าก็รอดเหมือนกัน
ยิ้มยิ้ม ฮะมันจากใจ
นี่กูเล่าเนี่ยเขาจะเข้าได้เข้าเข็มมึงก็ดึงออกไปร้องเพลง
สามเพลงแล้วเนี่ยยังไงเนี่ย
เหนื่อยแล้วเนี่ย
อะไรเข้าเข็มแล้วก็โดนจอบโดนเสียมหรอก
เอาอะไรน้องพี่เล่าไปแล้วประวัติของพี่
สุดยอดพี่
เหนื่อยแล้ววะ
ฟังประวัติพี่เนี่ย มันก็ รู้สึกอยากเป็นทหารนะพี่นะแต่ว่าผมบอกตามตรงเลย
แล้ว
ที่ผมเข้ามาในเมืองเนี่ย ไม่ได้อยากเป็นทหารหรอกพี่
อ้าวไม่อยากเป็นทหารเร่งมาทำไมวะ
ผมมีปัญหา กับไอ้แม่ทัพในเมืองครับพี่
เอ็งมีปัญหากับแม่ทัพในเมือง
ใช่ครับ
เฮ้ยโชคดีของเอ็งละเอ็งมาเจอพี่เนี่ยพี่รู้จักหมดแล้วไอ้แม่ทัพในเมืองมีใครบ้างเอ็งเล่ามาที่ปัญหาของเอ็งเดี๋ยวพี่ช่วยตามหา
ดีครับพี่
เล่ามา
ผมมีพี่สาว พี่สาวผมได้เสียกับแม่ทัพในเมืองอยู่กินด้วยกันจนตั้งท้อง
อืม อืม
ไอ้แม่ทัพคนนั้นมันบอกกับพี่สาวผมว่ามันจะกลับมารับพี่สาวผม เข้าไปอยู่กินในเมืองกับมัน
อืม
แต่สุดท้าย มันก็หลอกให้พี่สาวผมรอกับพี่ รอจนคลอดลูกออกมามันก็ยังไม่กลับมารับพี่สาวผมเลย
เฮ้ย นี่มันบอกให้รอแล้วมันไม่กลับมานี่มันเข้าข่ายหลอกลวงนะเนี่ย
ใช่
แม่ไอ้ผู้ชายคนนี้มันชั่วจริงๆเว้ย
อย่าไปว่าแก
กูว่ามัน
รอจนคลอดลูกออกมายังไม่เห็นแม้แต่เงาหัว สุดท้าย ชาวบ้านตีฉินนินทาว่าพี่สาวผมเสียหาย จนพี่สาวผมน้อยเนื้อต่ำใจ เลยตัดสินใจ หนีไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
เฮ้ย นี่มันถึงตายกันเลยเหรอวะแหมไอ้ผู้ชายคนนี้มันเลวจริงๆว่ะ
อย่าไปว่าแก
กูว่ามัน เล่าต่อสิวะไม่ไหมขัดใจอีกมึงหยิบไม้ดิวะ กูกำลังขึ้นนะ
เดี๋ยวรอ หลังจากที่พี่ผมตาย
เอา
ไอ้แม่ทัพคนนั้น มันกลับมาที่บ้านพอดี พอมันรู้ว่าพี่ผมตายมันคิดจะเอาลูกมันไปเลี้ยงในเมือง แต่แม่ผมไม่ยอม มันเลยบอกกับแม่ผมว่ามัน จะส่งเสียให้กับลูกของมันเดือนละ 3,000 บาท แม่ผมเลยตอบตกลงมันไป แต่พอลับหลังมันลงบันได มันก็ส่งให้คน มาลักเด็ก
โอ้โห ไอ้คนรักเด็กนี่มันเหี้ยจริงๆเว้ย
โอ้โห พอถึงกูแล้วเปลี่ยนเลย
ต่อที่ว่า กำลังร้อนเลยว่ะไอ้น้องเอ้ย
ด้วยความที่เป็นห่วงหลาน แม่ผมเลยรีบวิ่งตามมันไป สุดท้ายนะ ไปถูกพวกเขามาทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ก่อนที่แม่จะสิ้นใจ ผมได้เจอกับแม่ แม่เลยได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ผมได้รู้และสั่งเสียกับผมเอาไว้ครับพี่
เอ้ยไอ้น้องพอเอ็งเล่าเอ็งยิ่งเล่าพี่ยิ่งโกรธเว้ยเฮ้ยพี่ถามเองสักคำว่าถ้าเอ็งเจอไอ้ผู้ชายแบบนี้เอ็งจะทำไงกับมันวะ
ผมตั้งใจไว้ ถ้าผมเจอมันที่ไหน ผมกลับฟันชับเดียว ให้ขาดสองท่อนเลยครับพี่
โอ้โหเอ็งเก็บความแค้นมาตั้งนานจะมาเจอมาฟันจับเดียวมันคุ้มเหรอวะถ้าเป็นพี่นะเว้ยไอ้น้องพี่เจอผู้ชายแบบนี้นะพี่จะจับมันมัดแขนมัดขาแล้วเอามีดเนี่ยแล่เนื้อเป็นพันๆชิ้นแล้วโยนเนื้อให้หมามันแดกไป เอ็งบอกมาสิว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันชื่ออะไรวะ
ถ้าไม่รู้พี่บอกผมด้วยแล้วกัน
ไอ้ช่วยเต็มที่
มันมีชื่อว่า ไอ้แม่ทัพมนตรา
ดุจจะถวายใจชโย
กูเหรอเนี่ย แล้วมึงไม่ส่งซิกกูสักนิดเลยอ่ะ
ติ๊กจนน่าจะไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้ว
ทีหลังมึงเอาไปไกลมึงเอามาให้กูทำไมอ่ะ
ไม่ได้ข้าก็บอกไปแล้ว
มึงก็ไปไกลๆกูมึงจะมาทำไมที่นี่
ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรเนี่ยปกติดีกว่า
พี่เป็นอะไรครับ ผมแค่สะกิดเอง
ไอ้เนาะ ก็เอ็งหยิบมีดหยิบไม้มาเนาะ
ไม่เป็นไรวะ
เอาดิมึงจะจับได้เพราะมึงนี่แหละ เดี๋ยวไอ้น้องเองคุยกับพี่ไม่ต้อง วางมีดไปก่อนก็ได้ พี่ก็ตกอกตกใจ
โทษทีครับ ผมถือจนชินแล้ว
ใจเย็นๆเย็นๆค่อยคุยกัน
คุยกันมาตั้งนาน พี่ชื่ออะไรครับ
ฮะ ใคร
พี่ชื่อว่าอะไรครับพี่
ชื่อพี่เหรอ
ชื่ออะไรครับพี่
อ๋อ อ๋อ ผมเลวัตครับ
มันทำไปทำมาก็ต้องมาอยู่สอนอเดียวกับกูเลย
ไอ้หนู ให้อาอยู่ด้วยนะ
ได้เลยอา
ชื่อเลวัตไอ้น้อง ว่าแต่ ไอ้แม่ทัพอะไรนะที่เองพูดเมื่อสักครู่นะ
แม่ทัพมนตรา
เอ้ยไอ้มนตรา
พี่รู้จักไหม
เฮ้ยแต่ก่อนพี่เคยเห็นหน้ามันนะแต่ไม่ค่อยบ่อยแล้วเว้ยได้ข่าวพักหลังนี่มันน่าจะลงใต้ไปแล้วนะ มันไปอยู่ใต้มั้ง มนตราเนี่ย
มันคงโดนผู้หญิงยิงแหละพี่
รู้ดีไหมมึง ไม่รู้ดีได้ไงเขาโดนผู้หญิงจริงอะไรมึง
นั่นมันรู้มั่ว มึงไม่ต้องพูดนะ เอางี้เดี๋ยวพี่รู้ปุ๊บพี่ตามให้ไอ้มนตราไม่ตามไม่ยากหรอกเดี๋ยวช่วยตาม
ครับพี่
ว่าเอ็งเหอะเอ็งอยากเป็นทหารไหมล่ะ
ผมเป็นได้ไหมล่ะ
เอ้าเอ็งอยากเป็นมันก็เป็นได้สิวะ
ถ้าเป็นได้ผมก็เป็น
มันก็ต้องลงชื่อก่อน เอ็งชื่ออะไรอะ
ผมชื่อสันติ
สันติราตรี อ้าวเอ็งก็ลูกไม่ตอบมาที ตายไปแล้ว อาจารย์กูขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ กูจะตายเพราะกูนี่แหละ
พี่
เอ้ย
รู้จักชื่อแม่ผมด้วยเหรอ
อะไรอะ ไม่รู้พี่จะไปรู้ได้ไงแล้ว
เอ้า ผมได้ยินพี่พูดอะ
พูดอะไรวะ
รู้เหรอพี่ เอาดีๆเอาดีๆรู้ก็บอกว่ารู้
ไม่รู้ พี่จะไปรู้ได้ไงอะ ว่าอ๋อเมื่อสักครู่เนี้ยพี่ เห็นมันตอเหมือนกันพี่เอาแล้วถูกไหมเล่า
ถูก
อุ้ย
ตีลูกเดียวกันเลยอ่ะ
พี่ไม่รู้จักหรอก เดี๋ยวช่วยตามหาว่าแต่ตอนนี้เองเป็นทหารแล้วไป เดินไปนำหน้าพี่ไปตัดเครื่องแบบเครื่องทรงให้เรียบร้อยไป
ผมจะรู้ได้ไงพี่ผมทหารใหม่
เออ
พี่ต้องนำผมไป
พี่ต้องนำนะพี่ก็ลืม
พี่นำไปเลย
เดี๋ยวพี่นำ
ไอ้เต่าคนที่สองผมปิดท้ายเอง
ได้พี่นำนะล่ะ เต่า เต่าเว้ย
ครับ
ปิดตูดเลวัดด้วย
ศพที่หนึ่งแม่ทัพมนตรา ศพที่สองไอ้คนรักเด็ก เตรียมตัวตายได้เลย
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ จากท้องเรื่องรอวันแต่งครับท่านผู้ชมที่เคารพ พาท่านผู้ชม ย้อนกลับมาจำได้